สวัสดีครับ ผมบีนะครับ จากร้าน SaleBike Rama2ครับ วันนี้เอาใจสาวกคลาส300 ซีซีกันบ้างจะพามาชมนะครับ กับ Yamaha MT 03 สภาพนางฟ้าคันนี้นะครับ ตัวรถจดทะเบียนปี 2016 ครับ สภาพเรียกว่าใหม่กิ๊บกิ๊บป้ายแดงกันเลยทีเดียวเลขไมล์น้อยมากๆนะครับรายละเอียดตัวรถเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิป แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมฝากกด Subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย ไป
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบใกล้ๆกันบ้างนะว่าสภาพรถจะเป็นยังไงและของแต่งที่ให้มาจะมีอะไรมาบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เช่นเคยครับ ตรงนี้เลขไมล์บอกได้เลยว่าวิ่งมาน้อยมากๆครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 8,300 กิโลแท้นะครับ ย้ำว่าไมล์แท้ ล้าน% นะครับ ในส่วนของของแต่งนะครับที่ให้มากับตัวรถตัวนี้จะเป็นในส่วนของแฮนด์แต่งครับพร้อมตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับที่ยกสูงขึ้นมาเพื่อให้ขับขี่ได้สบายมากขึ้นครับด้านหน้าครับเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมตัวนี้ทรง K2 นะครับสี smoke นะครับเข้ากับตัวรถบอกได้เลยว่าหล่อๆดูๆตัวรถครับสีเดิมสวยใสทั้งคันนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ยางหน้าหลังนี้ใช้เรียกว่าใช้กันได้ยาวครับผมตัวรถสภาพเดิมๆนะครับเรียกว่า สภาพนี่โรงงานกันเลยของแต่งมีมาบ้างพอหล่อนะครับแต่ว่าสำหรับสายเดิมนะครับแนะนำเลยคันนี้เครื่องยนต์นี่บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงครับเครื่องแน่นๆแน่นอนครับ เหมาะกับการออกทริปและใช้ในเมืองสุดๆนะครับใครที่หาอยู่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวในส่วนของเครื่องยนต์ครับกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่320 ซีซีครับผม top speed ที่ทำได้ตัวนี้อยู่ที่180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบอกได้เลยว่าแรงใช้งานได้จริงเหมาะกับคนที่หาอยู่สำหรับนักเก็ตไบค์นะครับ คลาส300 ซีซีบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกดีกว่าครับว่าเครื่องจะเงียบหรือเปล่านะครับผมจะหอนจะดังอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฟังด้านนอกดีกว่าพร้อม test ระบบไฟรอบคันนะครับว่าระบบไฟติดครบไหมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กับเสียงท่อกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเครื่องจะเงียบอย่างที่พูดไว้ไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจรถนิดนึงนะครับ ครับขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ระบบไฟติดครบใช้ได้ทุกจุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูรอบรถกันนิดนึงครับ เครื่องเงียบๆนะครับตัวนี้ท่อเดิมครับ นุ่มๆ สีสันสวยงามทั้งคันครับ ตัวนี้บอกได้เลย ท้ายสั้นแต่งนะครับ ตรงรุ่นครับ ยางหน้าหลังนี่ใช้ได้อีกยาวเหลือๆกันเลยทีเดียว สวยงามพร้อมใช้ครับ ชิวหน้าแต่งหล่อๆครับ ตัวนี้เข้ากับรถสุดๆเลย สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้ ถูกใจแน่นอนเลขไมล์แท้การันตีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะผมวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลย อย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะครับผมแบบนี้1ใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลย อย่างที่2ครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคัน3ครับผม service รถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเค แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัว stand ตั้งรถ service รถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซลไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ